เมื่อสุงกลางเดินกูโก้กูก้นค่ะนะ เอาค่ะ มันได้ข้าวยามตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะนะ ตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะ ภายจุ่มจนลง เขาเฮียงซึกขึ้นโลตึกภายของเสียวขึ้นสึงไตตับซึกถึงไตเอาขาที่ปอดตอนตั้ง ลอยหมอกเสตั้งปอดตอนผู้กอดลอยโกงปางเลียงซากว่าเส้นในค่ะนะ ไปตั้นค่ะอีปิญญาโทมาค่ะยอมน้อมอย่างนำค่ะไปตั้นค่ะ ไปตั้นค่ะไปตั้นค่ะค่ะไปตั้นค่ะค่ะไล่ชวดอยู่ค่ะไปตั้นค่ะ เออดัดดูก็ป้อมป่องก้อนไต้คือว่า เออ พวกมันตัดทิ้งกันเดียวก็ตันป่องเตออยู่ว่า อาโลยเนาะ <coughs> ในก็ภายซุ่มส่วนลงเมืองเรื่องส่วนยาเมืองชุกยุ่งเขาค่ะแย่งซึกขึ้นรอตึก ภายกองสีเอาขึ้นจึงได้ตับซึกจึงได้เอาค่ะนะ <coughs> ตีร้อยหมอกค่ะมาเร็วปังตึกได้เป็นตีร้อยหมอกค่ะนะปังตึกได้เป็นตีร้อยหมอกค่ะ เป็นตีร้อยหมอกค่ะปังตึกในค่ะนะ เอาค่ะเมื่อเลี้ยวแน่เมื่อเลี้ยวเขาว่า ถ่ายตั้งลอยจันนีในก็ตั้งเหมือนตั้งตั้งปางตามมันลงมาตั้งอุ้งงังในก็แตกอยู่เหมือนกันค่ะนะ เอาค่ะแตกอยู่เหมือนกันค่ะ อันนั้นก็ <coughs> ตั้งแต่หกโมงค่ะนะ ตั้งภายร้อยหมอกในก็หกโมงไปจำเจ็ดโมงก็ค่ะนะเอออันแตกมันนะ มาเลี้ยวในยาพองมันนี่เนี่ยเอาค่ะมาเลี้ยวนะคะนะ <coughs> ช่วยด้วยเททัดมันกันนะ ได้เหรอเขาก็ดูอ่าน แล้วก็ดูด้วยนะด้วยนะเขายามัน สูงมากไกลนะ เอาค่ะอันไหนค่ะนะ มันเป็นหกโมงเช้าเมืองเฮาแล้วเนาะเมื่ออันกลับกันไว้อยู่ในแล้วก็หกโมงเช้าเมืองไทยหกโมงครึ่งเมืองไทยก็เป็น เป็นหกโมงเมืองเฮาค่ะนะกลางนั้นนี่ก็กลับกันเที่ยงนะคะเนาะ เพราะว่าอันเขา เอากาเข้ามาเสวัสดีมาฮับคนป่ายพี่ล่ะเขาเอาปริเยวล่ะ เอากาลูกดังจ้องแม่ในขึ้นกว่าขาก็ป้างสติปันก็ซึกก็หาเนาะเขาอยู่แก่ภายกองเสียวขึ้นถึงใต้เขาใหญ่ป้อยุ่มใจเขาไหนพี่ป้อปันป้วนอันวางนั่นน่ะ เขาว่าเมื่อฮับคนป่ายพี่แบบที่เต้ <coughs> เขาก็ต่างเมื่อว่ามากองเขาในน่ะต่างเมื่อก็หมากเขาในขนาดน้ำหมู่ว่านน่ะนะ อ่าเขาป้นเขาเมื่อก็ตั้งปางกวานแหล่ปางเหลียงค่ะปางเหลียงเสเมื่อตั้ง ฮาฮาว่าเมื่อต่างหมากเขามาอยู่ไว้ที่ลอยโกงวันห้อง นะก็ยื้อหมากลงเสเขาอ่ายื้อหมากลงเสมาตั้งไผ่ อ่าตั้งลอยหมอกจะในไผ่ตั้งผู้กวาดจะในค่ะนะ อ่าก็เมื่อนั้นในก็ข้าวยามหกโมงห้าโมงปลายค่ะห้าโมงครึ่งจะได้ค่ะซึกเขากันแล้วก็เอาก้าต่างมากองเขามาตั้งที่ร้อยโกงได้ค่ะอันนั้นก็ก็ข่าวว่าปองบันไฟของเสียวขึ้นสิ่งใต้ตับซึกสิ่งใต้ก็ซึกก็หาในปอมีพี่น้องคนเมืองเขาใครอ่ะเมื่อคำว่าข้าวยามแปดโมงครึ่งเขาก็ลุกตั้งโต๊ะสั่งออกมาเอากาเขาบนบนนักไหนอ่ะนะมันอ่าตาเลลงโทลำหนึ่งแน่สีเขียวค่ะพอต่างมาอ่ะสีปุ่นก็ขาก็ป่องเลี้ยงมาปานเนี้ยค่ะนะเอ่อพอเขาผมเฮ็ดงูเหลือมถาค่อนอยู่ที่ก็มันได้กินแล้วนะเมื่อแล้วก็ว่าเปิดขอที่สั่งเปิดขอที่สั่งอยู่ที่ที่ได้มันแต่ย่อกำในโพสถุงเขาน้ำตั้งกินก็ก็ขาก็หลุเปิดขอที่สั่งได้ไงอ่ะนะ <laughs> เออมันหลุเปิดขอที่สั่งได้ไงอ่ะ <laughs> เออไปย้อนเปิดขอที่สั่งน่ะแน่อ่ะอันใดสูตรใดถอยไว้อยู่ที่ที่นั่นมังเมียวในข่าวมันมันมาลีแนวลองล่ะคนบ่ทัดไว้ลีแนวเขาบ่ดูเปิดตัดเขาซ้ำตัดล่ะนะเมื่อ <coughs> เมื่อว่าเมื่อชื่นนอนตั้งเมื่อชื่นเจ้านั่นก็เมื่อชื่นเมื่อเส้นเจ้านั่นก็ก็ขายก็ว่าอยู่หมักลงเขาในหมดไว้พวกหมักเรื่องเขาหมักลงเขามาถึงเมื่อเราเขาได้อือเหมือนนั่นนะนะเขาได้มังเหมือนนั่นเนี่ยเขาต่างหมักเขามาตั้งแต่แถมยังซึกมาตั้งแต่เขาขาก็ป่องมันก็ซึกก็หาเขาเขาอยู่นะอันนี้ก็โปสูเจ้าสัมที่ว่าเปิดขอที่สั่งที่ที่ได้ก็ดูเฮ็ดซึกอะไรอ่ะดูเฮ็ดอังละซึกเออเปิดเนี่ยเปิดขอที่สั่งเปิดมังมาอยู่จู้เขาที่ที่เขาสั่งที่ว่าเปิดขอที่สั่งน่ะนะเออถามถึงด้วยอันเป็นอ่าแกมหูเป่าเจ้าเจ้าหูเป่าเขานะที่เงาสึงร้อยใต้เลี้ยงค่ะนะเขาขายย้อนถามได้ยินค่ะลูกขอที่สั่งแน่น่ะเออปกติเปิดเฮ็ดงูเหลือมถาควันอยู่ที่ที่ก็มีอะไรเหยียดใส่ก็มันจะน่ะนะเป็นต่างหมังมาตั้งแต่มาเมื่อว่าไรกาเขาเนี่ยมันนักนำตาเนาะลองล่ะนะโหเพิ่มบ่มไรเอิงอ่างเอิงอ่างว่าดันจ้างเถาลองล่ะอ่าลูกตั้งโต๊ะสั่งในออกมาน่ะแปดโมงครึ่งเมื่อว่าข้าวยามหกโมงก็มีขอห้ามชี้ไว้ผมมีพี่น้องคนเมืองนะเอิงโต๊ะสั่งแต่กว่าจะนั่นค่ะลองปันออกเฮือนออกเย่ค่ะลองล่ะนะเพราะว่าหกโมงถึงเจ็ดโมงเนี่ยพักดิมได้ออกเฮือนออกเย่ติบได้ปิกพักกูผู้ลองหมดไฟกันนอนว่ะก็เบิ <coughs> ก็เบิมันเขากูเป็นผู้ต้มแผนการของเขานั่นน่ะอันเขาเพิ่มแถมเมียงซึ่งมาน่ะอ่าใกล้กับผมมีพี่น้องคนเมืองเขาได้กูแล้วเนาะคนเขาขาได้มันกูลงเปิ้งง้อยเขาว่าอยู่ตาเชียงนั่นน่ะนะเอ่อย้อนทั้งนั้นค่ะเลยเนาะแล้วเขาก็แถมเมียให้ซึกเสต่างหมังมือจิ้นยามเขามาเขาขาก็ป่องเลี้ยงปันเนี่ยนะอ่าเมื่อเร็วในเขาว่าเขาเมื่อกลางเนหกโมงในเขามากล่าวไปปวดตอนตั้งผู้กวาดเทคำพองค่ะนะอ่าเขาเตอ่านมาหล่อลอยหมอกเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นรอยหมอกนะเอ่ออันโดรอยหมอกในคำเดียวอ่ะก็ขาก็ป่องเลี้ยงกับมันเหมือนได้ตื่นจิ้มเจ้าแล้วเนาะอ่ เขายังพักผ่อนก็มันบ่บ่มีกายค่ะนะ <coughs> ยังชื่อเขาสามสิบปลายค่ะน้องหลานลูกตั้งร้อยโกงในหายลายเข้ากว่าเนเจกลางผู้กวาดแหล่ร้อยโกงนี่ล่ะยังชื่อเขาไอ้หมกสามสิบแก <coughs> ตอนตาเขาได้เปิดปิดนาซึกวันตั้งนั่นค่ะล่ะเนาะ อ่าเมื่อเหลียวในยาพองมันนี่แนวค่ะเมื่อเหลียวนั่น ข้าก็บ่ปังสติปัญญูก็ซึกก็หาเนาะเขาก็เนาะ อืมปมหมากเขามาถึงเมื่อแล้วเขาได้อือเหมือนนั่นแล้วนะไว้สติมันอีกหนึ่งหมากเขามาถึงข้าก็ป่องเลี้ยงมันก็ซึกก็หาเนาะเขาแทงอยู่ นะเออ ถ้าในปัญหามันมีที่ก็ซึกก็หาเนาะเขาไว้มังมิวมาในก่อนนะเออก็ขาได้ด่าอันชื่อเนี่ย ก็เขาที่ไปขอที่สั่งที่ที่ได้ก็มันมันได้อ่ะขอขอที่สั่งมาเขาก็ต่างยื่นในเหมือนธรรมะตาเขาที่ที่ก็ลองนะเขาเป็นจุ่มเดียวลองเหมือนเป็นลายหมู่ลายจุ่มลองอ่ะ มันดีคำจองอะไรน่ะมันคำจองอะไรขนาดนะอันใดก็เขาหลู่ไล่อ่ามังมิวเขาก็หลู่ไล่ตัดตัดเป็นอันตั้งอ่ะ มาเลี้ยวเนี่ยเขาแถมยังซึกมาหมดเอาลองน่ะ <coughs> ไอ้ทุกคนในลูกตั้งเมืองกรุงเสตาดีขึ้นมาปิกอึดหลังปันน่ะ เขาว่าปิกอึดปันตั้งสายปางหมังมือ เสเหมือนนั่งอ่าสายตาดีของตาดีจานอ่าสายปางหูเขาป่าเตี้ยนเขาจะไหน อันที่ลูกตั้งเกงไก่เขามาตั้งปางตองน่ะไอ้ตุ๊กเขามาปิกอึดไว้ปันเขาอยู่ต้มกันไม่คำฟอง อันเป็นภายไอ้ว่าเขาเซไอ ที เอ็น แอล อี เขาเซสั่งตั้งเมียงมุนเขียวเขาได้เขาเพิ่มแถมเมียงซึ่งมาตั้งปังตามได้น้อง น่ะเพิ่มมาตั้งในหมดอ่ะ อ่าคำพองลงกว่าตั้ง วันวันปุ่งหน้าเลี้ยงลงกว่าตั้งเขาว่ามันกลางงงเขา มันปุ่งหน้าเลี้ยงคำพองก็ขึ้นกว่าตั้งมันที่โซเสตายที่ขึ้นเข่าตั้งผู้กว่าน่ะ แม่นเป็นตั้งนั้นนั่งขนาดนะไอ้ตุ๊กเขาจะมาปีกอึดไว้ล่ะ อ่าพอกหลังก็อันไรอยู่แกพวกก็ซื้อก็หาน้องเขาก็ไข่พอกก็มันอยากไปอันพอกหลังมาไหนพอแห้งซื้อคำพอมีสังกาคือการลงตั้งหลังน่ะ นะพอเป็นไรก็มาพอกหลังไปเสียละเนาะเอออย่าไปว่าอ้าไว้อยู่ที่เดียวก็ให้หูแผนการซึกลงมาลาโดยตั้งไหนน่ะลามขาดเราด้วยใกล้กับคนไรเอาอะนะเออมันจะนั่นละคนของขาก็อยู่ไว้อยู่ไว้ในตัวปดด่วนตัวนั้นเนี่ยมันห่างไกลมันจำกันแค่ขาลงกว่ามาตั้งหือผู้ใดผู้หมดอ่ะป้นแต่ตั้งนั้นที่หูอยู่เนี่ยสูตังมากองมาชิงละเออ <coughs> นั่นก็มันบ่ไอ้ตุกเขาจะได้บ่มาปิกอึดไว้ปานเนี่ยนะ เออไอ้ตุกเขามาถึงคำซื้นเกาขาก็ลาดมันมามีไว้ตั้งเมืองกรุงแล้วไปการลอกไล่แผนการแผนการของเขาในดีมาตั้งหือเดมาไปอันเป็นหมากมือจิ้นยามเขาปมาถึงโป๊กโป๊กเขาจะได้เอาหมากมือจิ้นยามเขากว่าเอาหมากลงเขากว่าไอ้ตุ๊กตัวในทำพิมาปิกอึดปันแข่งตั้งหลังนั่นน่ะ นะนั่งหือป้อที่ได้จันเฮียงซึกเขาในออกก็ต้องไผ่ปุ่นนั่นค่ะละเนาะ อันนั้นก็ <coughs> ป่องเลี้ยงบันก็ซึกก็หาเนาะเขาอยู่เหมือนกันค่ะละนะ เอ่อเมื่อคำว่าก็บ่มีตีหนึ่งอะค่ะลองเขาถึงกันแล้วเขาแล้วก็ทัดบันต้มใจขึ้นโทษลาดบันไฟก็ซึกก็หาเนาะค่ะอยู่เหมือนกันเนาะก็ข้าก็เฮ็ดได้ทนายก็ยามจ้าเฮียป้อสุเจ้าถึงว่าเปิ้ขอที่สั่งขอที่สั่งเออก็ก็เอากองขึ้นเมื่ออาปันเลี้ยงเอาจึงเสเมื่ออยู่ต้นโปต้นเมชูเมื่อเหตุการณ์เลี้ยงโปเลี้ยงเมเลี้ยงบีเลี้ยงน้องคือดีกว่านะเอ่อพอเดี๋ยวเปิดขอที่สั่งที่ติ๊กได้ก็มันได้กินเนี่ยวะ เมื่อเราก็ว่าเปิดขอที่สั่งให้เขาเฮ็ดงูเหลือมถาข้อนี้นะจะอย่าเชื่ออาถูกตะลาก็มันจะนั่งโคตรอยู่นลูกแค้นแฮเป็นมนเจ้าก็มันจะอย่าห้านก็มันจะอาถูกตะลาอยู่นธรรมก็มันจะนะเออสังเกตว่าตั้งนั้นได้ก็เป็นเมียวนึงค่ะอะไรเนาะเออมังมันจะมังนับฮารุอันเฮายิบไว้นั่น เป็นยิบหมักต้องเฮายิบหมักต้องลงเฮาก็หลูหาล่องกว่านั้นตั้งว่า บ่เฮาอยู่ที่เหลียวเสป้าเฮาได้คามในเนี่ยมันตังหมากมาในลีลงโคเป็นลำในมันดีนักมันดีมี สีหมอกหลายปากลูกหลายเหงลูกน่ะ นะหมากเป็นต่างก้าหมาเฮาในซ้ำปอปื้อปอปลาไก่เฮามีโอขามเป็นไรก็มันเจอเป็นเป็นลายหมู่ลายจุ่มในเฮาก็ด่านนี้ปองไว้อยู่เลยผากถึงสู่เจ้านะเพราะว่าภายเหนือว่าถึงว่าเปิดขอที่สั่งเขาก็เอากองอาบมันเขาใช้มือหาเลี้ยงโปเลี้ยงเมอยู่ละ นะมันดีดีกว่าตั้งนั้นโปเมก็เต็มได้ทุกค่าเต็มได้หยาบเตอหลานอันชื่อเนี่ยพอใครพิษเตอก็พิษเตอละนะ หลานอันชื่อเนี่ยหนากันได้ก็มันดูด้วยเอามาแน่นะ <laughs> ลาโลให้เสียหลายนะมั้งเปิดบัดเขาว่ามันออกมาตั้งแล้วเข้ามาตั้งแล้วในเขาหลาดกันไหมอ้าวลูกมันแตกแรงนี่ไหนว่ามันใจแตกแรงหนึ่งเสียไหนเยอะวะนะเอาโลสังหูชูเจ้ามังเนาะก็ขับปันก้นก็ขาดตาไปเยอะวะเหมือนคำว่าน่ะเออ มันจ้าคือก็อยู่ว่าข้างหน้าข้างตากันวืดมาสัมกูกว่าตื้อปลาทาง เออสัง <coughs> มันอยากสู้ดอกมังเดียวมาไหนมันตายคือก็อยู่สู่เจ้าสมาอ้ามผู้แผนการชุดลงมาตีอย่างก็คำได้ตีอย่างอันได้ตีอย่างได้นะก็ขับป่องเตอก็ เออก็ขาลานในสูเขาชูกดตัดมันไว้อีกหนึ่งแล้วเขาที่มาตั้งไหนเอาเขาออกมาจริงเลยย่ำเลยในลูกตีในโต๊ะสั่งออกมาจริงเลยย่ำเลยในหลาดมันแต่แต่โตโตอ่ะมันมีเอาอันที่มาสร้างร่างอันที่มาหลาดมันข่าวเงาเหมันแต่แต่โตโตกับมันในเอ่อผักถึงโกซื้อโกหาเนาะเขาก็น้องกองปลายเขาอันอยู่ภายเตอนะเออวันบอกหนาข้าลื่นบ่สูเจ้าบ่พักวนไผ่เนื้อสูเจ้าถึงว่าเปิดขอที่สั่งเอากองอาบมันเขาเสโคซึกอาบมันเขาเสนั่นน่ะมีเงินย้อนเขาขามากะแต่ลิกตั้งไปกว่าอยู่ต้องโปต้นเมสุกหาเลี้ยงโปเลี้ยงเมทุนนั้นดีๆกว่าถ้าใครพิเตอพิเตอว่ามีสั่งเขาขาก็ตัวชุกูจื้อกูลองในหลาดมันเชนตั้งทุนเนี่ยเออเขาขาก็มันใครสู่เต่าตกชุ่มอันเขาขาหลานน่ะใครสู่เต่าตกชุ่มค่ะนะเออใครสู่เต่าไปอ่องเป้ผูกเคียนน่ะ เขาจุ่มเหลียวเราเขาดีอยู่ที่เดียวเสนับหมักเสเปิ้ลเปิ่นที่ติ๊กได้ไม่เนียวได้เหยียดชัยก็มันจะนะเออห้อมเติมมันเต่าอาถูกตะลาห้อมเติมอย่าเซ่ลง น่ะผักถึงโกซิโกหาเนาะเขาหมังเดียวในก็เขาดีอือบนนั้นตั้งเขาดีตัดบนนั้นตั้งเขาตัดดองอ่ะอยู่ที่แล้วเขากลุ่มถอยกลุ่มถอยมันอยู่ที่มันดีคำตัวในถอยที่แกเขา เขาห้อมกว่าทุกคนน้องล่ะ <coughs> เปิ้นหลายหมู่เปิ้นเป็นสามหมู่สี่ตุ้มนะหมากเปิ้นในหนึ่งหนึ่งตุ้มในหาลูกหาลูกเปิ้นปล่อยมาปันเฮาในกว่าแค่เช้าไงล่ะหมากเฮาบ่มีเช้าเพราะตอบเปิ้นกว่าเช้าลูกก็ก็หมดอ่ะเปิ้น หนึ่งตุ้มในเปิ้นสี่ตุ้มในมันมีอยู่หนึ่งตุ้มหนึ่งเช้าหนึ่งเช้าไว้เตอแหละนะเปิ้นมีหมากเปิ้นแปดสิบเฮาตุ้มเหลียวในเฮามีหนึ่งเช้านะเฮาดีกว่ากำบันไลนะในอ่ะเมียวในเฮาก็รู้ได้ทัดปันกันอินนั่นค่ะเฮารู้ได้วนปันกันนั่นค่ะล่ะเนาะอ่าพวกเพลงเขาขาดทัดได้นะพื้นที่ได้มาแล้วก็ว่าโคที่สั่งแทง <laughs> อาโลหยาบเต้นะมันจ้าว่าเรียกว่ามังเมียวมันน่ะเอ่อตั้งแต่ร้อยผีมาตั้งแต่ตองปลูโตสั่งร้อยเย็นมาว่า อ่ามังเมียวมันในมันตานนี้เลยถอยที่เท่าซ้ำก็ย้อนบัวเปิดขอที่สั่งนาล่าไม่อ่ะสั่งได้ออกอยู่ที่ที่กว่าอยู่ที่ติ้งนั่นน่ะนะแผนการชื่อกูพายิบก็ยิบตั้งคือได้ก็หัววังนะเออผักถึงโกซึกโกหานเขาโกสูเต่าอยู่อยากยินกินเตาก็มันเป็นสังมีเงินออกมาในกับสือมาหาเกาขาละมันแดงเพราะว่าเปิดขอที่สั่งที่ได้ก็ชากองเสถอดโคเสว่างไว้ปันเสออกมาหาเลี้ยงโปเลี้ยงเมทุกหาเหตุการณ์ดูละ หลาดอยู่ดีกันเบิกเบิกบักบักอยู่กูบ้านก็กันมาเปิดที่ว่าเขาเป็นหมาเมื่อแล้วมาแล้วก็เฮาอยู่ตาเช นะเออลองกินได้ลองย่ำกาอีสังซกดินอีสังก็นั่นนะขายกินร่มเชเลี้ยงชูเต่ากูวันกูวันน่ะหลานชื่อเช่นละ เออพอดีมันเฮ็ดเตอสีเตออยู่ต่อกันก็ซ้ำยากเนาะเออหมาเมียวมาในมันอยากคือนะหลานในกันก็ <coughs> พวกป่องเลี้ยงในกันก็สร้างร่างนี้แนวนะอ่า นั่นก็ เพิ่มแถมยังซึกมาตั้งแต่ออกมาจริงแล้วย่ำแล้วนั่นน่ะอืมเขาก็ลูกตั้งตับซึกของเขาไว้อยู่ปุ่นนะ เนาะ ลูเอาซึกภายโคเขียวก็มันดูจันออกมาภายกองเสียวขึ้นจึงใต้ก็มันดูจันออกมาเขาก็หาตู้กวนของเขาเสียดูขึ้นมังเขาก็เยอะบ่เฮ็ดตั้งไหนเฮียงเงินน่ะก็ขายมันจะเรียกกันนะนะอ่า <laughs> ดูแสนปางไหมเนี่ยย้อนเอาปางก็มีก้นปันอยู่ใกล้ค่ะดูสองปากเขาก็ปันสองปากค่ะอ่า ก็ขาดหลานฉือเนี่ยพอให้ตั้งไหนก็เขาขาก็หลูเฮ็ดตู้ซึกของเขาไปอ่ะนะ อ่าเขาขาหลูตู้ตู้ซึกของเขาเสียมังของเขาไปอ่ะด้วยเกียรติเคปมีพี่น้องคนเมืองเสียเหอก็ขามชียื้อไปได้เขาขามขามเลยเนาะเขาขาเลยหามุกยื้อตาเพนมังเยาซ่องเด้มังเยาซ่องไม่ที่ที่เฮ็ดตั้งนานแกละแต่อันฉือไงว่ะ โอ้เปิดด้วยถึงอินโบราณโจเขาขาก็ต้องมาตั้งตั้งนั้นเนี่ยว่าผมตั้งตั้งนั้นในคนเมืองดีทุกข้าค่ะนะเมื่อเลี้ยวย้อนบัวอินเฮียงมันกี่มันก็พอมีน้ำเจ็ดแปดก้อนแกมันก็ เขาน่ะเกะกลางมันได้ก็ติ๊กติ๊กเขาว่าติ๊กติ๊กก็มันก็เอ่อที่เป็นน้ำพิษนอกเหมือนกัน เขาก็มังเมียวก็หลูลักช่องเสมังเอาตั้งนั้นแก อืมเงินก็ขายไม่เตอค่ะไม่เตอชีวิตค่ะก็ขามเตอคนอุดงต่างอินก็ก็ขามมีตัวก็ก็ขามมีอ่ะนะย้อนเหอะก็ขาอาปากก็อยากเขาทบกันกำเดียวอย่างเงินน่ะ นะตาได้ชื่อหมากกองนี่ก็ไม่เตอเสียอีกอะนะตาได้ชื่อป้องกองนี่ก็เอามีเสียงหลายๆก็ไหลเอาวะเขาก็ขายไม่เตอเสียอีกเออมังเมียวมาในเขาดีขามหน้าขามตากันกว่าอยู่ว่าเขายากเสลีหน้าตากันเสเขาด้วยหันถึงกันเสเดอ่าที่เหยียบตั้งผู้เสียเฮ็ดกว่ายันไปเขาข่าววนตั้งไหนอ่ะนะเออพอมาวนได้ลงว่าอ้าเปิ้ขอที่สั่งดิติ๊กได้ได้ก็มันก็ใจว่าตั้งไหนเอออันทุกข้าก็คนเมืองก็ทุกข้าคนเมืองทุกข้าย้อนชื่อก็มีอ่ะนะมันแต่ว่าทุกข้าย้อนคนโตคนหนังกันได้เพราะโตคนโตคนหนังกันเขามันจับถึงได้ไปผ่านยานเงินเยฐานะที่อยู่ด้านเศร้ากันล่ะนะเออ นายก็ผักถึงโกซึโกหาแล้วเขาผักถึงเต่าหูเป่าเขานะเอ่อที่วางแผนการตั้งหือก็วางว่าขาละพวกเขาขาละเออ ลาดพิษเย้ามันจืมตาในกับสึกมหาค่ะมันเป็นหังค่ะกับสึกมหาค่ะมือเดียวในเสียงกองเสียงหมากในยาพองมันนี่เหนียวลงนั้นน่ะเขาขาก็ป้างสติอยู่หมากแม่มันมาหลายภายนะอันเขาขาหูแต่โตนี่นะได้ก็มันก็เป็นเป็นไปอยู่ภายตั้งโตสั่งนั่นน่ะของผู้คนเขาขามีปักอยู่ไว้หิมโตสั่งก็นั่นเขาก็ได้อยู่ในหวานทางสิ่งนั่นน่ะนะอ่า <coughs> นั่นน่ะอันเขาขาหูแต่โตเอ่ออันขึ้นลูกตั้งจงแม่ในขึ้นน่ะปันป้นขึ้นก็ต้องหือว่าเมื่อฮับพี่น้องลูกข้าเตะเมื่อฮับคนป่ายพี่ว่าเงียนดีซะนะสองปอกแล้วเฮ็ดตั้งไหนค่ะปาอันตั้งก็เป็นก้าหมุนเจ้ามันจ้างเขาว่าเออเมื่อตัวพี่น้องลูกข้าเตะตั้งบางเฮาว่าตั้งก้างกลางเมื่อตาเตะเป็นปางตึกกันเมื่อตั้งโต๊ะสั่งน่ะ นะเอามุงลาอาลูเสเอ่อข่าวสารปูป้ามือของเหนือมันเสเต๋อมันสู่เต่าสัมทัดดองเขาข่าวผู้ป่องมันโดดทัดมันเต๋ออ่ะนะก้าหมุนเต่านายขาวว่ามันดูว่าเงียบมัดจอกกับมันน่ะมีมเต่ามันเต่ามันตั้งตามมากองตึงยาม นะดูกูอาแปดหรอ หลุมมัดจอกมันหมดแล้วว่ะอืมหลาดกันซื่อๆใช่ละสู้เต่าซ้ำเฮ็ดดองปล่อยป้วนก็แทงในก็ปล่อยป้วนก็แทงน่ะมันดีเสียหลายนะเสียกาเฮือน่ะ เออกดทัดด้วยย่าด้วยแต่มันนั่นฮัดห้าตกเป็นย่าเฮือนย่ายี่เฮาย่าเฮือนปมพี่น้องคนเมืองเฮาสอกเต่านการเฮากว่าน่ะ พอเขาสั่งที่เฮ็ดเตอพลาดลาอุโดเปิ้นเปิ้นทำเฮ็ดเตอหมูเตอมาเตอสัตว์มันใบเตอกวนเข้าตัวเฮาน่ะอ่ามันยาวเออมังเมียวมาแน่นะ <laughs> เหมือนในในตั้งอ่านข่าวใช้ตั้งป้องกันอินว่ามันเลยป้องดอกกันถึงเนี่ยค่ะรู้เนาะ <laughs> เออมันเลยป้องดอกกันถึงอ่ะนะเออมันในก็พิกสมาลาดพิษในก็อย่าไปพิษเตอค่ะนะย้อนไปเฮาฮักกันย้อนไปเฮาใครคือกวนชึกโกซึกโกหาเราขาดตกซุ้มใครคือถอยออกถอยออกอยู่ติ๊กๆย้อนไปตั้งนั้นค่ะนะเอออันแผนการผู้เต่ามีได้ก็มีไว้ได้ก็เอ่อ ก็ก็ขาหูหูป่องโอเคนะแผนการพอแผนการนั้นก็ก็มันเป็นตั้งคือได้แผนการ อ่าอันไหนว่างมาที่ในพวกเพ่งก็ขาดด้วยได้ก็มันเป็นแผนการอันถอยอยู่ที่แกหลงบ่เฮียงซึ่งงำกำบ่ถอยมันที่กว่างำกว่ากำเลยล่ะเพิ่นเป็นหลายหมู่หลายตุ้มเฮาตุ้มเดียวนะเฮาสำนักหมักเสไปเปิ้นนี้ที่ได้มีละเอียดใส่ก็ผมจ้า หลักนั้นชื่อเจล่ะนะเออ นี่ก็มังกันยาวนะสองภายไว้ในอันขึ้นในมือเดียวนี้เป็นสองงาไว้ตั้งร้อยตันนีงางตั้งร้อยหมอกงางค่ะนะ อ่าตั้งร้อยหมอกงางค่ะนะเอิงถ้าว่ามันเป็นเอิงจองแม่ค่ะนะที่ปอดตอนตั้งผู้สวนในค่ะปอดตอนผู้กวาดเขาปางเลียงเขาลอยโกงเขาจะในค่ะนะอ่าอันนี้ขึ้นมาแตะถึงตั้งร้อยจันนีในนั่นค่ะนะ <coughs> ในก็ตั้งแต่หกโมงกลางแล้วลองเขาแถมเฮียหาโมงไปเขาก็เพิ่มแถมเฮียซึกเขาเข้ามาแล้วค่ะนะ เออบางเมียวเหมือนในก็ย้อนหลัดความสื่อยินค่ะนะอ่าผู้ใหญ่คนหลงฝ่ายกองเสียวคือจึงได้เขาค่ะก็เอ่อวนๆเป็นอินค่ะเนาะอย่าอย่าปีโป้เฮ็ดก้นลีนะอย่าเมื่อเปิ้นว่าเฮาเป็นผู้เขียนหลวงเป็นที่หนึ่งยาวสุเจ้าก็อย่าปีโป้เฮ็ดก้นลีนะนะอ่าเปิ้นที่ว่าอ้ามันเฮาลีในมันจะอันลูกน้องแต่เป็นเฮานั่นนี่อันที่ตุกข้าอย่าผึดคันใจพ่อแม่พี่น้องคนเมืองเฮาค่ะนี่อันที่ตุกข้าอย่าผึดคันใจพอสู่เจ้าถอยออกมาถึงใต้ปอดห้องแล้วก็ตั้งหมุงมองพ่อแม่พี่น้องคนเมืองเฮาค่ะเนี่ยมีสังยาวมีสังยาวนะอ่า <coughs> นั่นน่ะ มันชุดยาวมันใจคือยาวยามอันคนเมืองด้วยถึงเฮาสวยแขมเฮานะเอ่อเต็มเลยลองเข้าน้ำตั้งกินจ้ากว่าเจ้านั้นในก็คือมันก็มีมาอยู่กูมือกูว่านะเฮาสู่เจ้าหลานมาใกล้ค่ะละนะส่งเมื่อตาก้าล่ำเมื่อไม่ได้บิวตมาเขาขำมีลองย้อนตาล่ำลงมาเอาอะไรจงแม่มาเอาเมื่อไหนก็ขาดที่ส่งมันไงนะย้อนขึ้นตาสองลำก็ขาดที่ปันไงก็ขำเลยอุบหลวงค่ะหรอ อ่า <coughs> มันดิหมดเสกาเหอสองลำมันหมดเดียวหาชิบ <coughs> เออนั่นก็พ่อแม่พี่น้องคนเมืองก็ปันแห้งเขาสำลีเฮ็ดเอ่อคนเจลีอยู่ติ๊กๆมันตายอ้าวเปิ้นไว้เขาเป็นผู้เขียนลงที่หนึ่งยาวนะเอ่อเป็นหลายหมู่หลายตุ้มมาหล่อเขาอยู่ตุ้มเหลียวไว้เขาเป็นผู้เขียนลงที่หนึ่งเขาสำลีเฮ็ดคนเจลีเสียอยู่ติ๊กๆในได้เออเจลีในก็มีเมียวมันกว่าพอมีตั้งกินตั้งย่ำเทปันกันกินเชนะอ่า เอ่อเขาก็มีของน้ำตั้งกินมีข้าวลีผักหวานปันกันกินนะปีปอของร่องปะตานเขาตักใส่กับปันกินเออนั่นก็เป็นเตลีเมียวนะอ่าเตลีได้มีตังกว่าที่ไรนะเตลีได้มีตังกว่านะเออ เขาหลงมีเมียวมานะพอกูเมียวกูเตลีมันก็ไรก็ค่ะนะเอออย่าไปว่าฉีสอนตัวค่ะอย่าไปว่าฉีสอนตัวค่ะอันเขาขาลานได้เป็นปุ่นตาสูงตัวสูงเจ้าเหมือนตั้งตั้งร้อยผีเนี่ยต่างที่ได้ถอยชีอีกตั้งร้อยถอยร้อยผีก็ตั้งโต๊ะสั่งร้อยเย็นจะได้ป้ากันออกไปเป็นหมดเอาลองให้เนื้อสั่งมาเหอะขอที่สั่งมาเอาอ่ะเขาได้ถอยออกอ่ะ น่ะบางตึกในมันเป็นที่ร้อยผีอ่ะที่ร้อยยันกินตองก็ถอย กองแก่หมูร้อยมันกองถอยหมดต้องกองแรงโต๊ะสั่งถอยหมดเขาบ่มเปิดขามมันชีดอ่ะเอาหมังลงเปิดอือมันเป็นด้วยอันเป็นที่เขามั่งนั่นน่ะนะเออฮะเมียน้องหนาตั้งนานค่ะน่ะแน่น่ะคนโป้ชูเจ้าออกแล้วก็คนเมืองก็ออกต้มน่ะคนเมืองก็ไหลทุกข่ายอ่ะ นะเออผมปลายซ้ำไรคนเมืองไหนน่ะไอ้ตัวลงเมืองเรื่องเขาได้ซ้ำมาฉีเน็กเต็กเต็งซ้ำเป้กินเออคนเมืองก็ตายหือใจอยากชูเจ้าอารมณ์ชูเจ้าก็ต้องด้วยทันถึงบรรกังเจ้าพ่อแม่พี่น้องคนเมืองอีกหนึ่งค่ะนะเออ นั่นก็ <coughs> เฮาสุเจ้าป่องเจ้าอีนึงจือก็เอาเมาก็แปดเทค่ะก็ข่าวก็มันตายเหีย ด้วยถึงปันเสียนตาสายตั้งด้วยถึงปันผู้จื้อผู้หลองอ่ะตาดีกว่ามาเสแถมยังซึกมาตั้งเหลาเสนั่นก็เอ่อหลาดป่องเลี้ยงปันมันแตดโตลีไหนเอาอ่ะ <coughs> เมื่ออยู่ตั้งปอดมันมาตั้งร้อยผีมังได้ปล่อยก็ตั้งในสีสองลุงด้วยปล่อยว่าสำยาเต้นะก็มังมันเปิ้นน่ะมันก็แม่นอ้องเอาลีๆล่ะปล่อยก็ห้าลูกล่ะนะแตกมันสามลูกก็ป้อรู้ล่ะมันแตกสามลูกก็มันยาอ้องมันหนีค่ะลูกอ่าตามห้ามปล่อยก็รู้เขาสำดีนาใช่กาคืออันว่านั่นค่ะล่ะเอ่อเออบ่สู้เจ้ามีคนโทรตั้งมีคนอ่อนหัวก็ข่าวก็ข่าวเอาคนก็ข่าวคือกว่าปันสู้เจ้าทางกันน่ะ ดีตึกทนายเฮ็ดบรรทุเจ้าในก่อมตาเหี่ยวนะเออเหมือนในแล้วก็ย้อนหลัดความสื่ออินเงี้ยนะที่สมบัติละหลัดพิษเหี่ยวในก็อย่าไปพิษใจค่ะมีสังก็ป้มมีตั้งห้างใจก็โทรมาม่วนแม่กันได้อยู่ไกค่ะก็ข้าก็เช็ดตาของเลยสู้เจ้าหรอก ก็ข้ามเจอกวนอาจารย์ตาลิตาตั้งนั้นค่ะนะเออบ่สู้เจ้ามังในนกวัดห้องก็ข้าก็ต้องมัดตั้งตุ้มหังก็ข้างนั่นแกล่ะอย่าพิว่าอะไรเขาชื่ออะไรกองนะนะเงินนั่นตาบเก็บกวนเมืองกันแหละนะมันตาบเก็บกวนเมือง <laughs> ตาที่ชื่อกองตาที่ตู้ก้นเนี่ยนะเอออยากก็อันนั้นที่มีมาเป็นคับเป็นตอนเงี้ยตังยังอ่านก็ข่าวก็มีไว้ตั้งไหนอ่ะก็ข่าวในลานเมื่อเดียวอันก็ข่าวใครตุ้งใครนึกใครลาดความสังไงย่อมหรือก็ขาดด้วยหันชูเจ้าเอออยู่ว่าขังหน้าขังตากันอยู่ว่ามาแจกแยกกันเป็นเจ้าคือก็แจกแยกกันเพราะพี่น้องใต้หนังกันก็แจกแยกกันเป็นลายหมู่หลายตุ้มเอ่อเมื่อในได้ก็ข่าวก็ย้อนหลาดความสื่อๆมันอินที่ชูเจ้าได้ป่องเตียงแรงเจอไว้นะสื่อก็เอาเมาก็แปดโปลายมันโจมออกปูออกงาเฮาก็ข่าวก็ต้องหลุมมังหังก็ข่าวก็อ่ะนะพวกเขาขายเฮ็ดทั้งเกาขาเกาขาก็มันต่างตัวอ่ะเขานำตั้งกินที่สูลาชื่อๆอ่ะมันต่างตัวอ่ะดูชังก็มันต่างตัวเสียเมียวอ่ะนะเออมันต่างตัวเสียเมียวอ่ะ คนเมืองก็เขาขำฮับเอาเงินอันที่ต่อยมั่งก็ขำฮับก็ขำมีอยู่ใกล้โปลิงหังมันก็ขำไม่ตาที่ดูสองปากเอาสองปากมาแน่เงินไหลหน้าก็ขายมันจีตาที่ล่ะนะโตให้ดูได้เฮาไว้กะที่เสตาโตกันมีตั้งนานแค่ค่ะย้อนหลักความสุดๆตึกๆอินค่ะมาไหนนะเอ่อติ๊กคำว่าหลาดพิษกว่าในก็อย่าพิพิธแต่ค่ะนะมีรองสังคมโทรมาม่วนแม่กันค่ะเบอร์โทรเก่าขาก็สู้เต่ามีอยู่กูก็กูกวนไงค่ะนะอ่าตอนตาการข่าวเงาคิดด้านเฮาค่ะนะวันไม่ได้ก็มีขนาดไงค่ะนะมาสูงกลางในกันกูก็กูกวนค่ะนะ <coughs> นะก็มือเลียวก็ยาพองมันน่ะนะเท่าที่กับกว่านักพื้นที่ก็มันจ่ายคือก็ซึกก็หารเขาพองทุกปืนปังตึกอยู่ก็ได้เนาะเอ่อปองเงาลายมันหลากหลายจังหืออ่ามีอัน <coughs> เพิ่มเติมมาแห่งตึงหือในก็ ก็ขาดที่ขึ้นมารายงานส่วนปันปมเมพี่น้องคนเมืองเขาเลยผู้ทำเงี้ยเนาะเขากูก็กูกวนค่ะนะอาขาติ๊กสมาเกาขาเลยลาดกว่าเจ้าไหนมันมีดิพิษดิเปิงดิเหิงดิเกิงเดิงตึงอำโปถูบูแม่นเจอโคละคอหนึ่งในก็พูดวางความปล่อยมันเกาขาสีกำค่ะนะเอ่ ความเนี่ยมันใครเก็บไว้นะแต่ยันเป็นเข้าห้าหนังกันฮักกันนะด้วยถึงกันแต่ก็เฮาได้ผมเมพี่น้องคนเมืองก็เฮามีจิตใจอย่าอาโคเป็นดีปึงอิงอ่าคนเมืองก็ทุกข้าเออทุกข้าเนี่ยมันแต่ว่าทุกข้าย้อนสู่เจ้าทุกข้าย้อนตนบงจะไหนเออคนเมืองก็ใจอย่าสู่ก็สู่ถอยคนเมืองก็ไหลไปติ๊กติ๊กเอาป้อมไปให้มันคำเลยร้องอ่ะเขาทำดีมาติ๊กติ๊งคนเมืองอ่ะมันทำดีมาหนาอยู่คนเมืองติ๊กติ๊งนั่นขนาดนะเอ่อในก็เขาสู่เจ้าป่องเตอเสเขาอ่าเป็นผู้วางแผนการชึกในก็เพราะว่ามันบ่เหตุการณ์บ่ตั้งแต่ก็ฉุกไปมันเอาต่างโก้ขึ้นมายิบขึ้นน่ะ คนชึกลงน้ำผมมีตั้งน้ำบ่เป็นด้านนั่น อ่า นะพื้นน้องล่ะเขาเอาเขาก็หาไม้เอามาใส่ได้ไพ่ล่ะอ่าเขาสั่งดูเลยเป่าอยู่ติ๊กติ๊กของสั่งกวนอยู่ติ๊กติ๊กมันไรเขาลูกปิ่นนั่นนะเขาลูกปิ่นด่วนมันน่ะนะเขาลูกปิ่นไม่มันน่ะเรียนนั้นนั่นค่ะเนี่ยเออแต่ว่าเลยชวนชูเจ้านะ ปันสโปตลาที่กันอินนั่นเลยค่ะล่ะเนาะเออเอาค่ะมีไข่นายแกค่ะนะวันเหมือนไหนค่ะกันตายที่เลยต้องตักกันมาสูงพี่น้องเขากูโกกูก้นค่ะนะเอ่อสังมีข่าวเงาเอ่อจังหือก็ <coughs> ก็ขาดีมาตรงตักปันพี่น้องเขาเขาแถมมือเลี้ยวในแม่นพ้องนี่เนี่ยว่ามือเลี้ยวเนี่ยนะอ่าแม่นพ้องตั้งก็ขาในนอนก็มือขึ้นในสองโมงควายค่ะนะอ่าตีสองควายนะอ่าตีสองครึ่งแล้วก็ขึ้นตื่นมาเนี่ยเอ่อตีสี่นะนอนเขาตั้งชั่วโมงครึ่งเนี่ยเปิดด้วยบันเสียนตังเนี่ยเป็นแถมแห้งซึกเขาเอามือเลี้ยวน่ะนะตีห้าไปไปเขาพูดแถมแห้งซึกเขาว่าคนซึกเขาเนี่ยเขาหายไปนั่นถึงกลางแล้วลองนะ อ่าด้วยค่ะลูกนะก็ขาเนี่ยยังทุกข้าสิโกซึโกหานอย่างกันนะทุกข้าสิอันเป็นผู้ป้องกันชุดถูเจ้านั่นกันนะ ตั้งอันกินอันย่ำกูตื้อกูลองแล้ววะนะตั้งการข่าวการเงาเสตั้งอันด้วยถึงปันนี้แถมแห้งซึกเขาว่าตั้งแล้วนะ นะสูต่อว่าหามาคนเหมือนเกาขาแต่ที่ด้วยกันสูต่อขึ้นไหลนะหามาค่ะอันแปลงเกาขาว่าอันเกาขาว่าอยู่กูมือกูว่าในเกาขาฮักสูต่อไม่ได้ได้ย้อนดัดความสุดสุดตึกตึกอินผ่านนะเอาขามาสูงกูก็กูก้นขาย้อนสู้พ่อแม่พี่น้องคนเมืองเฮาเขาแหละผู้ทอมยินเฮาเขาผู้ปันแนงเฮาเขากูก็กูก้นในก็เฮาเลยอ่อนกันอยู่ดีกินวันกัดเย็นช้ำสาดหลอดพี่หลอดลานกันกูก็กูก้นค่ะ มาสูงค่ะ